สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวโอลิ Channel เองที่เราจะเคยทำผู้ชมไปแต่ว่ามื้อนี้เป็นกลางคืนแล้วเข้ามาเจอในยามค่ำคืนก็คือบ่าวโอลิยังทาสีบ่แล้วอยู่ก็เลยสิมาอัปเดตให้เบิ่งอัปเดตบ่แม่นดอกอัปเดตอีหยังกะอัปเดตการทาทรงทาสีล่ะอาจจะได้ยินเสียงกบเด้อท่านผู้ชมกะหลายๆท่านก็ติติ่งบ่าวโอลิมาว่าเจ้าคือเสียงค่อยแทะเพิ่นว่าค่อยเองกะพยายามปรับปรุงมื้อนั้นน่ะค่อยลืมเร่งไม้เนี่ยนะมันมีปุ่มเนี่ยนะท่านผู้ชมนี่ไงมันมีปุ่มอยู่นี่แต่ข้าพเจ้าเองนี่ลืมเล็งนะท่านผู้ชมเล็งก็ชี้บวกถ้าผ่อนก็ชี้ลบนะท่านผู้ชมเรื่องนี่ก็ผมก็ได้ผสมสีไว้แล้วไงเราผสมน้ำไว้แล้วเราก็ไม่อยากปะแล้วเราก็อีกอย่างมันเพิ่งจะสองทุ่มก็เลยแบบว่าเราทาให้มันแล้วเลยทาแล้วมืออื่นเขาก็ทาตัวใหม่เขาก็เริ่มตัวใหม่เอ้าอะไรเราก็เลยพยายามแต่ว่าตอนนี้ก็ลูกชายกับเมียกับภรรยาผมคุณดำๆนั่นแหละคุณตัวดำๆคุณน้องน้ำสาวลาวนั่นแหละ <laughs> ท่านผู้ชมเดี๋ยวก็คือสิทาสีนั่นแหละท่านผู้ชมวันนี้ก็เลยนั่งพักผ่อนน้อยนึงนะแปลว่าเขาทาไว้แล้วเขาก็ปาไว้มันแห้งก้อนแห้งแล้วเขาก็ทาอีกทาอีกทาจากสามสี่เทื่อสี่รอบประมาณสี่รอบเบาหลีคิดว่าทาประมาณสี่รอบสี่รอบแล้วก็ทาเบาหลีนี่คืออย่างหนึ่งก็คือการที่เขาเอาสีภายนอกมาทาภายในมันจะดีกว่าเอาสีภายในไปทาภายนอกเพราะว่ามันสีความทนทานมันต่างกันราคาก็ต่างกันเบาหลีก็เลยเลือกที่เอาสีภายนอกมาทาภายในมันจังทาง่ายอีกอย่างมันติดง่ายเพราะว่าเขาใช้สีห้องพื้นไปแล้วมันก็ติดง่ายมันก็ทาสะดวกสบายมันเฮ็ดให้การทาของเขานี่มันจะอันนั้นราบรื่นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวที่ให้เบิ่งหลอดไฟหลอดไฟนี่หนึ่งนี่เดี๋ยวเอ้าคนยังเปิดเพลงก็มีได้คนเปิดเพลงก็มีเบาลี่สิเปิดร้านเหล้าดีบ่ว่าสิเฮ็ดร้านค้าก็จักจะได้แหละท่านผู้ชมนี่เบิ่งสีอาจจะบ่ดีเนี่ยนะเพราะว่ามันเป็นน้ำกล้องคนละสีเลยกับความจริงฮะอ้าวเป็นหยังวะเออนี่เอาลืมมันนั่นคนละสีเลยกับความจริงเดี๋ยวสิให้เบิ่งหลอดไฟเบาลิบใส่จากดอกหนึ่งนี่ท่านผู้ชมหนึ่งหลอด ตัวนั้นสองหลอด แล้วก็มีหน้าบ้านอีกหลอดหนึ่ง นี่ นี่หลอดหนึ่งเอ้า บ่แม่นที่เนาะนี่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  นี่ก็หลอดหนึ่ง เป็นหยังคือเบาหลีคือใส่หลายแดะกะเพื่อความหุ่งแจ้งของบริเวณแถวนี้ แบบว่าให้ เป็น ชาวบ้านก็ต้องหุ่งน้ำ แบบนี้นะ ชาวบ้านก็ต้องหุ่งบ่ร่ำบ่รวยดอกแต่ว่าให้ชาวบ้านหุ่งน้ำ สาเหตุที่ใช้หลายดอกก็คือพ่อเบาหลีเป็นช่างไฟเอง แบบว่าเขาจะซื้อแต่อุปกรณ์มาแล้วก็ให้เราติดให้ ก็เลยได้หลายแน่ สิ่งที่ว่าโอลี่ดีใจมาเนี่ยเดี๋ยวยังจังล่าเรื่องแน่เป็นพิเศษก็คือนี่ ได้โต๊ะใหม่ท่านผู้ชม เบาหลีได้โต๊ะใหม่ โต๊ะไว้นั่ง เฮ็ด คลิปกินคลิปหยังนะคลิปกินเขาก็ต้องมีโต๊ะเพื่อกินให้แซ่บๆนะ คันบ่แซ่บก็ บ่แซ่บเฮ้ยเจ้าจิไป <coughs> อาบน้ำหรอบ่ มาดิ เจ้าบ่เข้ากล้องหรอบ่หน่อยหนึ่ง อืมเจ้าน้ำสิไปอาบน้ำเลย กล้องเบาลีก็แจ้งดีอยู่นะแจ้งกว่าหน่วยเก้า แจ้งกว่าหน่วยเก้าหลายเท่า นี่ดิอันนี้หันออกหมดนี่ตามบองเยี่ยม มีอยู่หกตัว หันออกหมด เป็นอย่างอย่างหันออกเพราะว่าเขาจะบ่ได้ใช้มันแล้ว แบบว่าป่องเยี่ยมเขาจะบ่ได้ใช้เพราะมันเป็นข้างในเด้เอาไข่ออกมามันก็เจอในคือเก่าหันเลยบ่ได้ใช้ เว้าความซื่อตอนนี้กับยอดวิวเบาอีหลีก็ตกแฮงมันเหมือนตกเลยท่านผู้ชมเบาอีหลีเองนี่ฮู้เองว่าเบาอีหลีบ่ได้พัฒนาบ่ได้พัฒบ่ได้พัฒนาคลิปวิดีโอวิดีโอเลย แต่จักสิพัฒนาจะได้เนาะเดี๋ยว พยายามเนี่ยเดี๋ยวพยายามปลุกปั้นจิตใจเจ้าของก่อน ปลุกปั้นจิตใจเจ้าของให้ สู้นะท่านซะ ไฟอยากมอดนะท่านผู้ชมว่าง่ายๆก็ไฟอยากมอดย้อนไปกับแต่เริ่มแรกนะไฟเฮาบ่อยากมอด ไฟเฮาเดินอยู่หั่นแล้วมัน คลิปวิดีโอมันสิน่าดูแล้วมันยอดวิวมันสิสูงแต่ก่อนนะ แต่นี่แล้วมันสิอยากยอดวิวต่ำแต่ว่าก็ ดีใจแล้วล่ะที่ เอฟ ซี เบิ่งแล้วก็คอมเมนต์ เอฟ ซี ก็มีแต่ เหนียวแน่นอยู่แฮะท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวเบาลิสิถ่าย ขั้นตอนการเบาลิทาสีให้เบิ่ง เอ้าบ่ทันเบิดปุ๊บนี่ ขออนุญาตเด้อท่านผู้ชม โอเค นี่ก็เป็นบอลเบาลิเฮ็ดเวียก อุ้ย ลำรอบนี้น่าจะพอนะ เดี๋ยวว่าคันสีหมดก็พอคันสีบ่หมดเท่ากับบ่ยายลำ แล้วถ้าลำจนสีหมดพุ่น ถ้าถามว่าเป็นหยังบ่าวโอลิจังสู่เวียก ก็คือการที่เฮามีลูกท่านผู้ชม การที่มีลูกนี่แต่ก่อนนี่ข้อยนี่บ่ได้ฮู้ได้ว่าสิ เก็บเงินบ่เฮ็ดงานได้แล้วเก็บเงิน สร้างตัวเองบ่ บ่ บ่คิด แต่พอมีลูกแล้ว คิดได้คิดว่า เฮาอยากให้ลูกเฮามีคุณภาพชีวิต ที่ดีกว่าเฮาอีกที่ดีกว่าตัวเฮา ถึงตัวเฮาสิดีแล้วแต่ว่าคุณภาพชีวิตเฮาดีแล้วดีมองว่า พ่อแม่เฮาพยายามเลี้ยงมา เฮาก็ภูมิใจแล้วที่เพิ่นเลี้ยงมาแบบนี้ก็ ถือว่าขอบคุณเพิ่นแล้วที่เพิ่นเลี้ยงมาได้ จนเฮาสมบูรณ์แข็งแรงครบสามสิบสอง ก็เพิ่นเก่งแล้วท่านผู้ชมเอ้ยเฮาเองนี่ พยายามเลี้ยงลูกเต้า เฮ็ดอะไรให้ ครบสามสิบสองคือเก่า เพราะว่าการเลี้ยงลูกเต้านี่ เฮาต้องรักษาไว้ทุกอย่าง ตอนยังน้อยรักษาย่านอ่องน้องมุ้งแล้วเป็นไข้ยุง ใหญ่จักหน่อยย่านตกเฮือนตกชาน ย่านรถย่านล่างต่ำ พอใหญ่เป็นวัยรุ่นมา ย่านขับรถไปเจือกไปล้มคือน้องบ่าวโอลิก็เสียผู้นึง คิดฮอดอยู่ดอกน้องชาย แต่ว่าก็จำเป็น ปีหน้าสิเฮ็ดบุญนำ เดี๋ยวสิแจ้ง เอฟ ซี อีกเทื่อนึง เพราะว่า เอฟ ซี บอกว่าถ้าเฮ็ดบุญนำก็แจ้งเด้อแต่ก่อน ขยันอดทนนี่แหละท่านผู้ชม ขยันคันบ่อดทนนี่ ทุกข์ทะ คันเฮาบ่อดทนสู้นี่ทุกข์แท้ ชีวิตทุกข์อีหลี แต่ก่อนคิดแต่ว่า อยาก ทำงาน ทำงานมีรถ ขับเท่ๆ รถเก๋งขับเท่ๆ ไปกินหมูกระทะบ่พาผู้สาวพาเมียไปกินหมูกระทะบ่ แต่ก่อนนะความคิดนะ แต่เดี๋ยวนี้ผัดกลับตาลปัตรเลย คิดแนวใดสิได้สิ่งที่สร้างหรือว่าความมั่นคงของลูก อย่างน้อยนะตอนนี้ก็มีเฮือนมีซานไว้ให้ลูกแล้วแต่จ้ะอย่างน้อยก็มีเฮือนมีเฮือนไว้ให้ลูก ลูกก็บ่ได้อยู่กระตูบกระตีบบ่ได้หาเก็บกระป๋องกระป๋องอยู่พอมีเฮือนซานหลังใหญ่ธรรมดาว่าซั่นสาสำบ้านสำเมืองพอให้ลูกบ่อายหมู่นะสำหรับเบานี่ขึ้นในตอนนี้ ในอนาคตสิมีหยังก็อย่าแต่ว่าเราพยายามเฮ็ดพยายามสร้างไปเอ้ารถเพิ่นพยายามเฮ็ดแหละสร้างไว้สร้างทำมันสิได้ได้ทำใดก็เอาเดี๋ยวหลังจากทาสีแล้วเดี๋ยวเบาลีสิอัปเดตให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นจังใดการทาสีแล้วแล้วนะทั้งลุ่มมันเบาลีสีบ่ทาลงจับเพราะว่าเบาลีสิทาอีกสีนึงเฮ็ดมันเป็นตีนกันเปื้อนอาจจะเห็นแน่บ่เห็นแน่แหละมันเริ่มสะอาดแล้วคันเราทาสีมันสะอาดข่อยมักน้ำบอลคันบ่ทาสีมันบ่อยากสะอาดปานใดนะอันนี้ว่าสิปูสาดเอาทั้งลุมสาดน้ำมันสาดน้ำมันถ้าถามว่าสิปูกระเบื้องเนี่ยปูข่อยคันข่อยมีเงินซื้อกระเบื้องอีหยังนี่ข่อยสิปูเองโลดบาดนี้ข่อยสิเฮียนเฮ็ดนะสิ่งที่ข่อยบ่เคยเฮ็ดข่อยสิเฮียนเฮ็ดข่อยคิดว่าการของบ่ส่ำนี้เราบ่ได้ใช้อีหยังมันเป็นศิลปะการเฮ็ดเฮือนสาบเฮือนเป็นศิลปะศิลปะอย่างหนึ่ง <coughs> มองว่าเราอยากเฮ็ดว่าใดเราก็เฮ็ดเอาจะมาแต่ไสนี่เจ้าบ่มาสบายดีบ่หึ
สบายดีพี่จ้ะ
เออ นี่ เอฟซี
สบายก่อน
เห็นไหมปะ
สีเหมือนกันเนาะ
มืดแล้วฟังข่อยเว้าสิ
อ้าวไม่ทางโกนก่อน สบายดีพี่น้อง กำลังเอาลูกนอนลูกนอน
แต่บ่ได้มีไม้ได้ฮะ
ยากกว่า เอาลูกนอนแล้วสิไปอาบน้ำก่อนพี่น้องแล้วย่าเพิ่นตื่นหันตีนแล้วตีนได้ค่ะ
ไปไปขึ้นไปเบิ่งก่อน
เดี๋ยวไปอาบน้ำเอาลูกก่อนพี่น้องเอ้ย
ขึ้นไปเบิ่งน้องก่อนดิ ฮะ อุ้ย นี่ละชีวิตท่านผู้ชมเลย สร้างชีวิตออกแบบเอา คณะฝากชีวิตไว้แต่กับ โชคชะตาอย่างเดียวบ่ มันบ่สู้นะ ความหมายของข้อยฮะ ผู้ใด บอก เจ้านะ บางบ่อนมันก็ท่าบ่อยากเข้า ท่าบ่อยากเข้าแล้ว เพราะว่าเฮา สภาพบ่เนียนเด้ท่านผู้ชม สภาพบ่เนียนแล้วเฮาทาสีมันก็งาม ถึงบ่เนียนปานใดก็อย่าแต่ว่าทาสีแล้วมันจะงาม แล้วมันแห้งแล้วงามแท้ใดนี่สี สีมันหุ่งแจ้ง สั่งเอ้ย เออฟังอยู่ มาเศร้าเมื่อยอีกแล้วท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้ สถานที่ถ้าใช้กล้องหลังในสีมันสีสดงามกว่าแต่ว่ากล้องหน้าในสีมันสีขี้ลายกว่านะท่านผู้ชม อืม ก็นี่ล่ะเบาลีกระจมน้อยหนึ่ง กระจมมองว่า เบาลียังเห็นหมู่บางคน ผู้เพิ่น ยังคิดบ่ได้ สันสายัง มีการ ไปลิ้นทั่วที่ไปสูบยามาให้มายากาวนะเบาหลีเห็นละ โอ้ สง บ่จักแนวสิว่าท่านผู้ชมเอ้ย เป็นหมู่กันก็ย่าแต่ว่าเบาลิบ่เคยไปไปนั่นนะก็เลยคือจักว่าใด โอเคแหละท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวจะไปเฮ็ดมันแล้ว เฮ็ดมันเสร็จสมบูรณ์ เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะท่านผู้ชม ว่าสิเป็นอะไรว่าการสร้างตัวอีหยัง สร้างตัว มันสิส่ำใด ความงามความสวยงามของมันนะท่านผู้ชม ค่อยว่าต้องสวยงามแน่นอนสวยงามแบบอึ้งอร่อยแน่นอนโอเคท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าสบายดี บ๊ายบาย